เลยนะเนี่ย แล้วบอกของมาให้ไบร์ทบอกบัลลังก์ไม่รอแล้วพี่ดา
แต่ไบร์ทซื้อกลับไปแล้ว
อะไรนะ
พี่เลี้ยงส่องไฟพี่เลี้ยงส่องไฟอะไรวะ รูปดีไม่มีหรอก แป๊บนึงเด้อพอดีน้องออกไปแล้วล่ะถึงข้างนอกแล้ว
โบกลับงานรถไฟฟ้าป่ะ
จ้ะ
เฮ้ยโบไปกับพี่ดิพี่จะไปไอเนี้ยภูฟ้า
ขับรถดีๆครับ พี่เย็นถ้าจะขนาดนี้นะ โอ้เด่นใครพี่ไม่เคยเกรงใจพี่เลย พอ ไอ้เน็ตจะปิดประตูรถอ้าวไฟ
ไฟ
ร้อน
เออแล้วไม่อ้วนด้วย
มึงจะส่งไฟ
ไม่เห็นใบไม่เห็นเห็นแต่ความมืด ไม่เห็นแต่พี่แจ๊